วันนี้เก่งจังเลย วันนี้เก่งจังเลยแม่มาร์ค ดูลูกสาวแม่มาร์คสิ ดี อุ้ยตายแล้วลูกกู ลูกมามี สูซอยลูกฉันเถอะแม่ ปาดแม่พี ปาดสูลูกฉัน
ใส่เองก็ต้องยกเอง
ใช่ไหม วันที่ย่าไม่อยู่ อีหลาเก่งมาก พ่อต่อเบิ่งในเก่งแฮง
นี่เลยพ่อถือซอยเนี่ยคือวางครับ
เอ๊ะ
แล้วบ่เก่งหรอก
เออบ่เก่งหรอกเธอ เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
เองไปหนูไปเอารองเท้าไปเก็บ
เอาอะไรนะคะ
รองเท้าไป
รองเท้า เอาเร็วๆลูกเร็วๆ รถส้มรถส้ม เอ๊ะบ่จ้างผู้ใด เก็บเองทุกอย่าง รองเท้าอยู่ไหนลูก เออ หมดหรือยังคะ ตะกร้าขนมหนูนั่นนี่ลูก อันนั้นของพี่จ๋า เออ ชุดนั้นเดี๋ยวให้แม่มามาเก็บลูก มันใหญ่ มันหนัก อีหล่าพี่เก่ง
อายก็ยกเปไป
ใช่ไหมคะ โอ้ อายก็ยกเปไป เก่งแล้วลูก นี่แหละ ช่วยเหลือตัวเอง สมกับเป็นลูกพ่อจ๋า แต่ว่า เก่งทุกเรื่องเลย เพิ่นว่าเมื่อกี้อาอายก็ยกเปมา เพิ่นว่า
มายกเปไปผู้เดียว
แบกใส่หัวแหม
แบกใส่หัวติลูก พ่อต่อ พ่อต่อช่วยอีหลาเร็ว โอ้ย เก่งแฮง เก่งมาก อยากชื่นชม
ไหน
แม่ถ่ายคลิปค่ะ
อ๋อ นึกว่าอะไร
เก่งมาก เอารองเท้าไปเก็บขนม ใส่มือก่อน ย่าดูเก็บของเองเลย บอกย่าเตือนกับย่ามนสิเก็บของเองเลย
เก่งจริงเลย เก็บของเหรอลูก ไป
เหลืออีกเยอะ เหลืออีกเยอะ ไปลูก ไปเอาของไปเก็บอีกแล้วมาเก็บ
ไปเอาขึ้นรถ หนูเอาขึ้นรถไป ไป ไป
อาโย ตีตันครับผม อ๋อ หล่อเลย ยิ้มหล่อเลย อ๋อ หล่อเลยครับ อุ้ยซบ อ่อนอะไรย่ามนวะเนี่ย ครับ ค่ะ จ้า ค่ะ
ยิ้มเนี่ยแม่เรายิ้มเนี่ย
เก็บของก่อน เก็บของเอาเอง เก็บของ คันสีส้มไงลูก คันสีส้มค่ะ ใช่
ถ้าจะท้ายคลิปนั้นเราก็มาซอยหลาน
จม
มาเปิดแฟลชหนูจ้ะ
ไม่พ่อใจหลาน พ่อใจหลานหลานจมให้ กล้ามโอ้โหกล้ามเป็นมัดมัดเลย เออยกของจนกล้ามขึ้น
ตัวมันตัวมีดีคือตัวน้อยได้ป่ะเนี่ย
<laughs> วันที่ตัวน้อยค่ะ
เอามีเอาเกือบมา
ความแข็งแรงของ
โอ้ยโคตรเจ็บเก่งนะ
เออบ่เป็นระเบียบแน่ ถ่ายบ่ เออไหวอยู่ แม่มักไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วหนูลงมาหนูทำไม่ถูกเร็วๆเดี๋ยวพี่เขาจะเอาลังขึ้นไม่ได้นั่นนี่ลังดำนี่ แม่จะไปจัดใหม่ หนูไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่แรกมันอยู่ยังไง ต้องแม่เท่านั้น
มาเร็วแม่มักทำค่ะลูก
ไม่จะทำหนูลงมา
ถังสีเขียว
หมดแล้วใช่ไหมเหลือถังขนมหนู
หมดแล้วเหลือถังขนมหนูแล้วก็หนูไปเอาเสื้อสีเหลืองที่ห้อยอยู่นั้นไปคืนไปให้พี่โดน ไปค่ะพี่โดนลืมไป
อ๋อโอเค พี่โดนนี่ช่างลืม ไหวไหม หนูไหวอยู่แล้ว ไหวไหม ไหวอยู่แล้วมือลูกฉันแดงเลยหนูไหวอยู่แล้ว
มามี่ไปเปลี่ยนชุดเพชรออกได้แล้ว ดู
ไหวอยู่แล้ว <laughs> มันมียังไม่เปลี่ยนชุดค่ะสะอ่อนคว่ำขยันหลาน หลานมาเก็บของเอง นี่คุณนายต้องถ่ายคุณนายนะไม่ใช่มาถ่ายมามีนะคะลูก
ตอนนี้
เข้าไปได้บ่เหรอลูก
ได้ค่ะ
โอ้ยพ่อต่อนี่บ่รอเขาเลย
เฝ้าเก็บหาย
ไปตามพ่อต่อเลย
ปกติพ่อทำเก็บแล้วนะลูก
เหรอคะ
พ่อทำเสร็จแล้ว
ทำไมวันนี้พ่อไม่รีบทำ
นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลัง ไปเก็บของนะคะ
เหลือขนมค่ะลูกขนมกับชุดเหลืองพี่ดนบอกให้พี่ดนมาเอาเสื้อเองเลย เดี๋ยวพี่ดนก็มาเอาค่ะ
น้องไม่เยอะเลยนะคะพี่
ทำไมไม่ถามมีบ้างว่ามีเอาวะอุ้ยเนาะ